ห้ามใส่ชุดโป๊เกาะอกสายเดี่ยว
มันถอดเสื้อออกเลยว่ะ
เสื้อเอวลอย คอกว้าง เกงขาสั้นเอวต่ำ กระโปรงสั้นเหนือเข่า ห้ามใส่ เข้าใจไหม เราหมดวัยแล้วเราไม่ได้ใส่หรอก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
หลงมา ฮะ
แล้วก็มาวัดนี้แล้วก็
ก็เดินข้ามไปก็ถึงแล้วนะ
โอ้ยเดินไปเถอะพี่จะนั่งรอในรถละ
<laughs> โอ้นี่แหละร่มเย็น
เดี๋ยวพี่นั่งรอตรงศาลานี่ไงตรงนั้นแล้วก็เดินไปกันเลย
นี่แหละร่มเย็นบ่องตรง
โอ้นะคะ ปากจะน้อยปากเดินไปลอตเตอรี่
ระวังเลื่อนนะเจ๊
เออเดี๋ยวเพื่อนลงรถพ่อดิ
ประตูอาคเนยาตรา
เราปีนขึ้นได้ปะ ได้ไหมเช่นเองปีนขึ้นได้ไหม
บ้าเหรอ
เราห้ามเหรอ
ก็ไม่กล้า ถึงไม่ห้ามก็ไม่กล้า
อุ้ยมันไม่ช่วงเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอย ตาพี่สุด
ต้นหูกวาง
หัวใจเต้นตามจังหวะ
คนสมัย คนสมัยก่อนเขาปลูก
เดี๋ยวพี่ไปนั่งรอในซุ้มโน้น
เนี่ยไปวัด
ฮะ
อยู่ข้างหน้าเนี่ย
พาไหน
พระในโบสถ์นะ
โบกไหน อืมพี่นึกว่าศาลานะเหรอเป็นศาลาไม่มีพระก็
หัวใจเต้นตามจังหวะ ตึงตึงโป๊ะตึง
เออต่ออิฐ เพื่อนพี่มันเคยทำโรงงานอิฐนะวันละร้อยห้าสิบ เผาอิฐอะ ไปเลย
นี่นะครับทุกคน อนุสาวรีย์
ขอพรขอโชคขอลาภ
พระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือว่าพระเจ้าอู่ทองนะครับผม
อืมต้นไม้เนี่ยนะ
อันนี้มันต้นอะไรนะ
ต้นมันต้น
ไม่รู้มันมีลูก
ต้นของใช้ที่เป็นห่วง
รับเลยก็ได้ถ้ากลัวเมื่อยอ่ะ
เออ
เสียตังค์แน่เลยประตูนี้ปิด
เสียตังค์ดีสิบบาท
ไหน
เออ น่าจะเข้าทางเดียว ข้างหน้านี่ไง
นู่นไปไหว้พระในโบสถ์
ทำไมต้องปิดเลยอ่ะ
ห้ามใส่ชุดโป๊เกาะอกสายเดี่ยว
มันถอดเสื้อออกเลยว่ะ
เสื้อเอวลอย คอกว้าง เกงขาสั้นเอวต่ำ กระโปรงสั้นเหนือเข่า ห้ามใส่ เข้าใจไหม เราหมดวัยแล้วเราไม่ได้ใส่หรอก
โหเขาก็มีโอกาสได้ใส่บ้างแหละบางบ้างเวลาเวลากลางคืนเขาก็ต้องเต้นโคโยตี้ก่อนสามรอบ
นั่นแน่ ซื้อหวยอ่ะ
สี่ห้าสี่
พี่เจ๊ได้ปะ
ไม่เอา
ศูนย์แปดสี่
สี่ห้า
ไม่มีเลย
ไปบ้านเลยค่ะ
ถูกแน่
ซื้ออะไร
แปดสามมาถูกแน่เหรอ
อ๋อนึกว่าซื้อหวย
เลิกเล่นหวยแล้วแน่
ถูกจริงเปล่า เอาพี่ไปเอาหนูเอาชุดหนึ่ง
ไหน
แล้วเดี๋ยวพี่พี่
เขาเคยหยิบให้คนงานกรมศิลป์ถูกนะคะ
เหรอ
แล้วก็คนที่ชลบุรีก็ถูก เขาหยิบให้อะ
ถูกด้วยเหรอ ขอเลขดีกว่าไม่ต้องจับให้ได้ป่ะ เลขอะไรอ่ะ เจ็ดสาม ถ้าเกิดถูกโคน่าจะมาหานะแต่ต้องถูกเยอะๆนะถ้าถูกยี่สิบบาทมาไม่ไหวอ่ะ
หยิบไปเลยค่ะ
เธอนี่น่ารักกว่า
ขอบคุณค่ะ ของไม้ใหม่ๆจ้ะ
อย่าลืมนะแปดสามสามอ่ะ
เขาบอกว่านี่ไงเมียมึงอะบอกเงี้ย มันดูโทรศัพท์มาแกน้อง
เอาสามสิบบาทเนี่ย
สามสิบบาท ไหนอะสวยดีนะพี่นาเขาก็คงแบบไม่มีเหมือนนึกถึงตอนแบบ ตัวเองขายของเงี้ย ไม่มีอย่างเงี้ย
สีมือรัวๆเลยเนี่ยนะ
กว่าจะ เออกว่าจะขายได้แต่ละอย่างอย่างเงี้ย
เหมือน เหมือนสวนหย่อมไอ้สวนหย่อมเลยอะ
ก็แบบสงสารนะดูดิ อย่างเงี้ย
คืออะไรเขาเรียกว่าอะไร
เออของ
กระเช้าเหรอ
ดอกไม้ถวายพระ แต่เขาเก่งมากเลยเนี่ย อะไร
อะไร
เดี๋ยวไปใช้ป้าน
นึกถึงตอนนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
น่าทำดีน่าจะเป็นตัวอยู่แต่ลง อืม
รวมแล้ว
อยากควรใจหนอกเปียผักหอพี่ช่วยหน่อยยี่สิบห้าบาทอร่อยไว้กินวันหลังได้จ้ะ เก๊เค็มนะจ๊ะอร่อยนะจ๊ะ ดูปืนเปลี่ยนเขาขายจริง ได้ปืน
มีเพลงฟังด้วย
ลงลงคนไม่จับเลย
เข้าตรงไหนก่อนนะ
นู่น
ตรงนี้หรือตรงนี้ ไปไหนก่อน
เขาด่าไหมเขารักไปไหว้พระก่อนสิ
เออ
พี่หน้าเดินไม่ไหวแล้ว
เออ เดี๋ยว
ไปไหว้พระก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราไปไหว้พระตรงนี้นี่ทางเดินอยู่นี่ หลวงพ่อเชิญด้านในได้เลยนะครับ ตรงนู้นมีอะไร
ไปไหนปะ ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่รู้ แกรู้ทำไม
เหมือนพาแม่มาวัด
เออว่ะ
เหมือนอารมณ์พาแม่มาวัด
อืม ว่า
อะไร
เพราะว่าจะพาไป กินข้าวที่ตลาดน้ำเดินไม่ไหวแล้ว
มีตังแบงค์ห้าร้อยมาไหมอยู่ในรถล่ะ เออไม่ใช่เผื่อเจอหวยสองใบก็สี่ร้อยไง
ซื้อแต่หวยอีกอะ
เขาฝากซื้อลืมเอาตังมามันสองร้อยเองในกระเป๋านะ ก็เลยกระเป๋าลงมา ปิ่นปักผมเมื่อกี้
เข้าไหมล่ะ
ใครอะ ปัก
เข้าเปล่า
ไม่ปักค่ะแล้วก็ซื้อไปบางคนเขาชอบไง
ปักตัวเองยังไงถามก็ก่อนนะ
คนทำงานทำไมบอกให้แบบมวยมวยผมโดยไม่ต้อง ใช้
บอกว่าสี่ห้าสี่ใช่ป่ะวะ ใช่ป่ะ ใช่ไหมเนี่ย
ซื้อลอตเตอรี่อีกแล้ว
สี่
ค่ะกูเสียหลักแน่เลย
อืมค่ะผม
เป็นจักรจันทร์ ดูได้เลย
เขาเขาเอาไปทำไมอ่ะ
จักรจันทร์เป็นปักผม
ปักเองได้ไหม
พอกาเก้าก็ปักผมหนูนะยาระบายช้างสองตัวร้อย
สองตัวร้อย
จักรจันทร์
เอาเปล่า
เลือกเอาเลย
แล้วแต่สิ
สวยๆทั้งนั้นเลย สีฟ้าก็สวย
เอา
ผมหนูว่าปักได้เลยลูก
นิ้ว
จ้าสีฟ้าเนี่ยสวย
เอาแบบไหน
น้ำตาลจด
นี่แหละ
อ๋อรสหวาน
เลือกไปเลยจ้า
มีตัวเดียวด้วยนะ
ไม่อะหนูอยากได้แบบเป็นคู่กัน
โอ้ให้รสหวานอยู่
อ้าวเหรอ
บอกให้รสหวาน
งั้นกินหวานเข้ม
เลือกไปเลย
ปะ
คู่กันสองตัวกลางนั่นไง
จ้ะสองตัวสวย
จะไปหมุนเขาได้ไง
สองตัวร้อยก็ขายเป็นตัวละร้อยอันนี้เข้ามา
สองตัวเนี้ย
ตัวนี้กับตัวนี้
เอง ซื้อ
แล้วเขา
ก็ได้
ของใส่เข้า
ซื้อไปทำไมอ่ะ
เข้าไปบูชาก็ได้
อืม
ไปถวายหลวงพ่อก็ได้
เข้าใจทำเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเข้าใจทำ
อันนี้เป็นไม้เหรอคะ
เป็นสิ้น คนชอบมากเลยใช้ที่นี่ วันหนึ่งกระด้งสองกระด้ง
เอาแบบไหนอะ เอาแบบไหน
ไม่เอาเหรอ
สองตัวนี้ก็ได้เนี่ย
เออตัวนั้นสวยลูก
ตัวนี้กับตัวนี้เหรอ
ก็ตัว
เออ
นั่นแหละคู่กันเลยลูกคู่กันเลย
เดียวไง มันก็เหมือนตัวตัวผู้กับตัวเมีย
นั่นแหละ ประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ลูก
ตัวผู้มีงา
จ้ะ
ใช่ไหม ตัวเมียไม่มีงาใช่ไหมยาย
ไม่รู้ ก็ก็ไม่รู้บางทีก็เห็นมันมีไง
เขาใส่มาแล้ว
ไม่ใช่เรื่องจริงอะเนาะตัวผู้มีงานะ
เรื่องจริง
เอายายบอกพี่
ยายก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยายก็ไม่รู้ยายบอก
ยายต้องรู้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะ
มากเลยจ้ะ
ค่ะ อันนี้น้ำอะไรเหรอ
โอ้
น้ำตาลจดนะไม่เป็นไร
เอาแก้วนึงก็ได้เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาท
น้ำอะไรอ่ะ
อร่อยนะไม่ต้องกลัว
น้ำตาลสด
อ๋อ
อืม
คลิปเดียวดำปี
พี่ป้าพี่นัท
ไม่กินเอง
อืม ชื่นใจ เจดีย์สามองค์ หนึ่งสองสามนี่
อันนี้ตัวอะไร
เจดีย์สามองค์ ไหน ไม่รู้อ่ะไม่มีรูปด้วยนี่
ตัวผู้ต้องมีงาดิตัวเมียไม่มีงา
ก็ไม่รู้ไงบางทีก็เห็นมันมีไง
หนูก็ว่าหนูว่าน่ะพี่อย่างที่พี่นาบอก
อืม
ช้างตัวผู้มีงา
มันก็อาจจะตัวเมียอาจจะมีแต่จะมีนิดนึงอ่ะ
เออใช่
มั้ง สงสัยเดาๆเอา
จริงๆใช่ดูแต่เหมือนเจ้าป่ามางอหู เจ็ดล้านอะไร
ฮะ
เป็นศิลปินตีอะ ปีกเลยปากปีกปากตก จะเป็นแม่นาง แม่นางคำเฮีย
เข้ามานี่ทำเฮีย
แม่นางคำไฮ
เข้ามาเฮียแม่นางเข้ามานี่
แม่นางคำนาด โอ้ยมะพร้าวสูงลิบเลยอ่ะ
ไหน
นี่บนหัวเนี่ยนะ
โอ้โหแล้วมาอยู่อะไรอยู่ต้นเดียวโดดๆเนี่ย
เวลาไปกินก็ต้องขึ้นต้นต้นก้ามปูไป
เออเออ
เราจะซื้อออก
จ้าขนมเปี๊ยะพุทราจ้าช่วยซื้อหน่อยน้องด้วยหาคนซื้อยากเหลือเกิน
อันนี้นะ นี่อะไรเนี่ย
ขนมเปี๊ยะไส้เค็มจ้ะ
นี่อันกี่บาทอ่ะ
ถุงนึงยี่สิบจ้ะไม่เค็มมากหรอกค่ะเค็มนิดนึงหวานนิดนึง
ถ้าเป็นอันละห้าบาทใช่ไหม เอาแบบนี้ดีกว่าอันนี้นี่อันละกี่บาทอ่ะ
นี่ไงชอช้าง
โทรก่อนได้นะคะ ใบเดียวร้อยเดียวจ้า
ชอช้าง คนแก่ปวดขาแล้วไปกลับกรุงเทพดีกว่า ขี้เกียจเดินละร้อน
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามตรงนั้นอะตรงนั้น ตรงนั้นนั่น
เนี่ย
Subscribe
น่ะกด subscribe ด้วย
เนี่ย เนี่ยแล้วก็ต้องลำบากโคไปขึ้นอีก
งวดต่อไปเราจะพาไปเที่ยวที่ใหม่ที่มันเร้าใจกว่านี้ ตื่นเต้นกว่านี้
จะมีที่ไหน
เดินมากกว่านี้
จะมีที่ไหนไปดูกันค่ะ
โอเคคอยติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย